ผู้รอดชีวิตวัย สิบห้า ปีออกมาพูด หลังรอดจากโศกนาฏกรรมน้ำท่วมรถไฟใต้ดิน ในคลิปที่เธออัด เธอเล่าว่า
人生中第一次摸到真的死人。
เรื่องนี้เกิดขึ้นขณะที่เธอกับพ่อแม่ติดอยู่ในรถไฟใต้ดินสาย ห้า ในเมืองเจิ้งโจวที่ถูกน้ำท่วม เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พวกเขาอยู่ในตู้โดยสารสุดท้าย ซึ่งถูกน้ำท่วมหนักที่สุด มีวิดีโอบนโลกออนไลน์แสดงให้เห็นเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งเหลืออากาศไม่มากข้างในตู้โดยสารที่ปิดสนิท
这个管道。
ผู้รอดชีวิตเล่าว่าการขาดออกซิเจนในตู้โดยสารทำให้หลายคนหมดสติ เธอเล่าว่า
这次事故死了很多人，死了十几个人，都是一个一个亲眼看到的。大家死亡的原因都是缺氧，严重缺氧。
ในคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นน้ำขึ้นสูงถึงคอผู้โดยสาร หลายคนโทรหาครอบครัวเพื่อบอกลา มีเหยื่อคนหนึ่งอยู่ใกล้เธอในตอนนั้น ผู้หญิงคนนั้นโทรหาแม่ บอกรหัสบัตร เอ ที เอ็ม และเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นาน เธอเล่าว่ามีอาการเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรงและหายใจไม่ออก พ่อเธอช็อกไปหลายครั้งและหมดสติไป ยิ่งไปกว่านั้น เธอทราบในภายหลังว่าทางการประกาศว่าผู้โดยสารที่ติดอยู่ทั้งหมดได้รับการอพยพอย่างปลอดภัย ข่าวนี้ทำให้เธอตกใจ มันย้อนแย้งมาก เธอเห็นผู้โดยสารรอบๆตัวหายใจไม่ออก แต่กลับมีข่าวว่าพวกเขาทั้งหมดได้รับการช่วยเหลือ มีรายงานจากทางการ ซึ่งเผยแพร่ในขณะที่ผู้โดยสารยังติดอยู่ข้างในว่า ขณะนี้ผู้โดยสารที่ติดอยู่ได้รับการอพยพอย่างปลอดภัยแล้ว ผู้รอดชีวิตอายุน้อยคนนี้เล่าว่า หลังจากที่เธอได้รับการช่วยเหลือแล้ว เธอเห็นหลายคนนอนอยู่บนชานชาลา เธอบอกว่าหนูคิดว่าพวกเขาเกือบทั้งหมดตายแล้ว ยอดผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการของอุบัติเหตุนี้อยู่ที่ สิบสี่ ราย ก่อนเกิดหายนะนี้ ทางการจีนต้องสงสัยว่าระบายน้ำท่วมเพื่อลดแรงดันที่อ่างเก็บน้ำต้นน้ำ หลังจากฝนตกหนักในภาคกลางของจีน แต่กระแสน้ำมหาศาลได้ไหลมาท่วมรถไฟใต้ดินของเมืองเจิ้งโจว เมืองนี้มีประชากร สิบ ล้านคน